ก็ ขบวน รถธรรมดาที่ 367ครับ โอเค การงานเปิดขบวนรถนำเที่ยวที่ 903เป็นรถนำเที่ยวที่ 904
โปรดทราบที่นี่สถานี
คือทางอีสานกลางที่อายุ
ชุมทางฉะเชิงเทราก่อนจะลง
State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again.
นี่ครับ ก็ ขบวนรถธรรมดาที่ 367ครับ กรุงเทพ ชุมทางฉะเชิงเทราครับ เป็น สลับเปลี่ยนรถธรรมดาที่ 368 ชุมทางฉะเชิงเทรากลางที่อานิวัฒน์ครับ ก็ นี่ครับ ก็มีรถใจน้ำเมอร์ครับ มี คนรถตีนำเที่ยวมาด้วยครับ
เขาจะมานั่งนี่
โอ้เจอที่บอลเลยครับ ใจบอล รถไฟ ด้วยครับ สถานีชุมทางฉะเชิงเทรา เนี่ยครับ รถจ่ายน้ำครับ สวยงามมากเลยครับ มีคนไทยด้วยครับ โอ้เป็นคนไทยด้วยครับ
ไฟไอน้ำเนี่ย นี่รุ่นแรกเลยเนี่ยไอน้ำเนี่ยเป็นรถไฟรุ่นแรกเลย
<laughs>
เขาจะไปไหนเนี่ย
โอ้เป็นคนไทยด้วยครับ ก็
ไฟสมัยแบบ
มีวันแม่แห่งชาติครับแต่ หาร่วมหาแม่ไปเที่ยวครับ เที่ยวรถจ่ายนะครับ ก็ นี่อยู่ วันหยุดสุดท้ายครับ เนี่ยครับสลับเป็น รถธรรมดา ที่368ครับ สมัยเลข4414ครับ โหเสียงเด็ดลั่นด้วยครับ
แม่นั่งอยู่ตรงนี้นะ ถ่ายรูปเสร็จเดินมาหาแม่นะลูก
เดี๋ยวขอจบแค่นี้ครับ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปวิวตอนนี้ก่อน